porreviewer
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผม porreviewer กันอีกแล้ว ในวันนี้นะครับผมเราจะทำการรีวิว DX โยไคแพดนั่นเอง แต่วันนี้นะฮะเราจะทำการพัฒนาเจ้าตัวนี้เป็นอีกขั้นหนึ่งกัน ตัวนี้อัปเดตได้ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ มา หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เป็นไงครับ วันนี้นะฮะ เราจะทำการรีวิว DX Yokai Pad รุ่น S version ถามว่ามันคือตัวอัปเกรดใช่ไหม ใช่ครับ มันคืออัปเกรดแต่มันคนละตัวกัน นะฮะ ดูโห ดูสเกลดิ หืม โอ้โห นี่บอกเลยว่า ค่อนข้างล้ำกว่าจริงๆ อันเนี้ย อันนี้ อันเนี้ยดูล้ำกว่าอันนี้ตั้งเยอะนะฮะ ดูจากขนาดดูจากอะไรก็ได้นะฮะ มา เรามาดูโมเดลกันก่อน โมเดลนะผมก็ คอนเซปต์เดิมเลยครับผม แบบเป็นเหมือนหูแมว เป็น ตัวเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นิดนึงนะฮะ ก็ถือว่าสวยดีนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูโมเดลทีละอย่างดีกว่า นี่ก็จะเป็นแบบหูแมวเนาะ หน้าจออยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ ยังคงคอนเซปต์หนึ่งสวิตช์เหมือนเดิมครับผม ไม่มีสวิตช์ที่อื่นเลย ถ้าถ้าสังเกตดูนะ ไม่มีเลย จะมีแค่สวิตช์เดียว ด้านล่างผมก็จะเป็นช่องใส่เหรียญ เดี๋ยวช่องนี้เดี๋ยวมาพูดทีหลังแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น รางถ่านนะผม ถ่าน สาม เอ สี่ ก้อนนะผม แล้วก็ที่ผมบอกว่าทำไมถึงถึงมาพูดตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อยากเปลี่ยนถ่านบ่อยเนี่ย เราสามารถเสียบสายชาร์จ เอ ซี นะผม สายชาร์จ เอ ซี เป็นไง เป็นงี้ครับ อ่า เราสามารถเสียบ เสียบชาร์จได้โดยตรงนะผม โดยที่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนถ่านบ่อยนะผม จะได้ไม่ต้องซื้อถ่านแบบ บ่อยๆ เพราะว่าตัวเนี้ย เท่าที่ผมลองดูนะ กินแบตประมาณนึงอยู่เลยนะ อ่า แล้วก็ด้านหลังก็จะมีแถมปากกามาให้ด้วยนะฮะ ก็จะเป็นบอกเลยนะครับว่าใครเป็นคนใช้นะผมก็คืออุซัปเปียนนะผม เพราะว่าเป็นเนี่ยเขาอุซัปเปียน อย่าเรียกเขาเลยมันคือหูของอุซัปเปียนนะผม นี่วิธีแงะก็เอานิ้วก้อยแงะก็ได้นี่ แล้วก็เป็น ปากกาออกมาให้เราใช้ได้อย่าง ทัชสกรีนได้ดีเลยแหละ นะฮะ ส่วนตัว ปากกาเนี่ย ก็จะเป็น detail เหรียญเหมือนเหรียญ normal medal เลยนะ ค่อนข้างเก็บรายละเอียดสวยเลยแหละ นี่เดี๋ยวหาว่าเหมือนไม่เหมือน เดี๋ยวผมเอามาให้ดู นี่ อ่ะดูครึ่งนี้ก็ได้ จะได้ชัดๆ นี่เห็นนะ เป็นไง ผมชอบความแบบเก็บรายละเอียดมาก สวยงามแบบ สวยงามจริงๆ อ๋อ แบบ detail เป๊ะนะฮะ นี่ดูความห่างความอะไรเงี้ยเป๊ะเลย ชอบนะฮะ มาวิธีเก็บก็มันจะมีล็อกอยู่แล้วเราแค่ปุ๊บนี่ ถ้าดันเข้าไปนี่มันจะล็อกได้เลยไม่หล่นนะฮะ ด้านบนเอานิ้วดันนะครับผมก็จะเป็นช่องใส่ เอส ดี card ครับผมไว้สำหรับอัปเกรดนี่ โดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะโมเดลวิธีเปิดเครื่องก็เหมือนเคยนะผมกดปุ่มค้างไว้ พอกดปุ่มนะผมก็จะมีโลโก้ bandai นะผมขึ้นมา แล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้น้อง reboot หน่อย แล้วอันนี้ก็จะบอกว่าเราสามารถเสียบสายอะแดปเตอร์ในการชาร์จได้นะผม พอเสร็จปุ๊บก็จะเป็นหน้าน้องโยไคขึ้นมาอย่างนี้ ไหนๆเขาให้ปากกาแล้ว เราจะใช้ปากการีวิวด้วยดีกว่า จิ้มหนึ่งทีครับผม น้องก็จะเปิดเครื่องให้เราอย่างนี้แล้ว นี่จะเป็นเวลาที่ผมถ่ายจริงๆนะบ่ายโมงสี่สิบสี่นะ แล้วจะเป็นตัวคะแนนของเราเนาะ เป็นเสียงลำโพงเนาะ หลักๆนะผม หน้าเมนูก็จะมีทั้งหมดสี่หน้านะ ยี่สิบเมนู นี่ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะรีวิวจากหลังไปหน้าดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเมนูด้านหลังสำคัญกว่าเนาะ เริ่มจากเมนูแรกเลย Setting ครับผม นี่ Setting ครับผม นี่ อันดับแรกเลย เรื่องเสียง เออ จะว่าไปนี่ เท่าที่ดูน่ะ มันไม่ค่อยมีลำโพงเลยนะ ใช่ครับ มันมี มัน มันมีลำโพงแต่เรามองไม่เห็นนะ เพราะว่าเขาซ่อนไว้อยู่บริเวณแถวๆนี้ เพราะเท่าที่ผมฟังเนี่ย เสียงมันจะออกบริเวณตรงนี้ซะมากกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นระดับความสว่างครับผม ผมขอเปิดต่ำแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดผมเปิดสุดเนี่ย มันจะไม่เห็นอะไรเลย แทบไม่เห็น detail เลยนะ แต่คือถ้าผมเปิดต่ำเนี่ย ทุกคนจะพอเห็น detail อยู่บ้างนะครับ เมนูสีแดงครับผม ก็จะเป็นการ setting วันนะผม ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วกดสีน้ำเงินนี่ สีเขียวก็จะเป็นเลือก setting เวลานะผม สีเหลืองจะเป็นเลือก wallpaper นะผม ซึ่งตอนนี้ผมมีแค่ wallpaper เดียวนะ ยังไม่ได้ซื้อ wallpaper อื่น และสีสีฟ้าผมก็จะเป็น setting touch screen นะผมว่าหน้าจอยังปกติดีอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ มาพอเสร็จแล้วกดปุ่มกลางออก แล้วก็เราเห็นโลโก้นี้แล้วที่เป็นรูป เอส ดี card อันนี้สำคัญนะ ก็คือเป็นระบบเช็คเวอร์ชันอย่างของผมเนี่ย นี่ดูตรงนี้ก็ได้ในมุมข้างล่างนี่ของผมเป็นเวอร์ชันเจ็ดนะฮะ ตัวนี้มีเวอร์ชันตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งถึงเวอร์ชันเจ็ดเลย สูงสุดคือเวอร์ชันเจ็ดก็คือตัวนี้เลยนะผม ถ้าใครมีนะครับอัปเดตก็ใส่การ์ดเนี่ยเข้าไปตรงนี้จึ๊กแล้วก็กดอัปเดตได้ แต่ว่าผมไม่ชัวร์นะว่าตัวเนี้ยตัวอัปเดตเซิร์ฟเวอร์มันปลิวไปพร้อมกับตัว D version กับ U version ไปแล้วหรือยัง ถ้าใครมีความรู้ตรงนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ มา แล้วก็มาที่หน้าแรกเลยดีกว่า หน้าแรกนะผม เมนูแรกเลยก็จะเป็นเมนูสะสมเหรียญ อันนี้จะเป็นโยไค Medal นะผม ทั้งหมดเลย รุ่นนี้ที่อ่านได้นะผมก็จะมี normal medal Z medal U medal classic medal America medal แล้วก็พวกเหรียญเสริมทั้งหลายแหล่นะผม ไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อ special medal Enma medal หรือว่า Shogun medal หรืออะไรอย่างเงี้ยนะผม Shogun medal เป็นยังไง เป็นอย่างนี้ครับ นี่เป็นอย่างนี้ และจริงๆตัวเนี้ยอ่าน Music Medal ได้ แต่ว่าที่ผมยังไม่พูดเพราะว่ามันจะอยู่เมนูอีกเมนูหนึ่งนะฮะ นี่ อันนี้เป็นสารานุกรมนะครับผม นี่โยไคตัวนี้ชื่ออะไร Data เป็นแรงอะไรเผ่าอะไรนะครับผม เหมือนเดิมเลย ข้อมูลคร่าวๆ ฟังเสียงครับ แต่รู้สึกว่าตัวนี้ลำโพงจะเบากว่าตัวรุ่นก่อนประมาณนึงอยู่ พอไอเมนูถัดมานะผม ก็จะเป็นแชท เราสามารถคุยกับโยไคได้นั่นเองฮะ นี่เป็นแชทคุยกันได้ปกติแล้วผมเหมือนรุ่นที่แล้วเป๊ะๆเลย เมนูถัดมาผมเป็นเหมือนเกมเนาะ เดี๋ยวผมหยิบ medal มาก่อน เดี๋ยวเอาจากอันนี้ก็ได้ เห็นเก้าอี้ครับผม มันมีสามเก้าอี้เนาะ เราเลือกมาสาม medal ชึบ นี่ผมเลือกมาสาม medal นะ เดี๋ยวลองใส่ medal แรกกันก่อน เห็นนะ พอเสียบปุ๊บ ตัวโยไคก็จะเด้งเข้ามาในหน้าจอเนาะ เราสามารถดึงออกได้เลย นี่เหรียญที่สอง และเหรียญสุดท้ายครับ ไป พอเสียบครบสามเหรียญนะผม ก็จะมีเมนูสีน้ำเงินตรงนี้ที่เขียนว่าโอเคเนี่ยขึ้นมา เราสามารถกดได้เลยครับน่าจะเป็นการจัดแรงนะ เพราะว่ามันเป็นการสลับโยไคเราให้เหมือนตรงกับแรงอะ เพราะว่าฟูยูเนียนนะน่าจะแข็งแกร่งสุดอะไรอย่างงี้นะ ผมไม่รู้นะ ใครรู้ฝากคอมเมนต์ด้วย เมนูนี้ผมไม่ชัวร์นะ ผมขอข้ามแล้วกัน เพราะว่าอันนี้ผมลองดูแล้ว แล้วก็ไปลองดูของต่างประเทศแล้ว อันนี้ผมก็ไม่เก็ตเหมือนกันว่าเมนูนี้คืออะไรนะ ใครรู้ฝากคอมเมนต์ข้างล่างไว้ด้วย และที่ผมบอกนะผมว่าตัวนี้อ่าน Music Medal ได้มันจะมาอยู่ในหน้านี้ครับผม จะแยกจากตัวโยไค Medal เลยนะ จะเป็นแบบเพลงอย่างเดียวเลยนี่ มีทั้งหมดหกหน้านะครับผม เราสามารถเสียบเหรียญ medal ได้หรือว่า กดฟังจากในตัวเครื่องเองก็ได้เลยนะ แต่ผมลองเล่นกับเหรียญก่อนแล้วกัน ผมยกตัวอย่างเป็นตัว cover Z ตัวนี้แล้วกันนะ นี่ ตัวนี้ นี่เห็นไหมปุ๊บ เราจะมาหน้านี้ให้ นี่ นะฮะ เราก็สามารถ ออกมาเพื่อกดฟังได้ อยู่ไหนเอ่ย นี่เห็นนะ จะมี เมนูนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น cover Z อ่าเขาจะเป็นการเล่นเพลงเนาะ เสร็จแล้วออกกดสีฟ้าครับ อ่า นี่ เราสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องใช้เหรียญนะ นี่ผมถอดเหรียญออกกันนะ ผมจะเล่นเพลงนี้ก็แล้วกันนี่ จิบาเนียน เห็นไหม เราสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องเสียบเหรียญนะ เหมือนว่าเป็นมันอ่านแล้วอะนะครับเมนู music ก็ประมาณนี้ เมนูถัดมา อันนี้จะเหมือนเป็น quest อะ เป็น quest เป็นคำถามอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมลองให้ดู ลองอุซเปนก็ได้ไหนๆยังอยู่นี่ อ่ะ ใส่เข้าไปได้เลย ชึบ นี่ แต่คราวนี้เราก็มาหานะ นี่นี่เห็นไหม มันจะมีรูปอุสราคาเกะอยู่ จิ้ม ก็จะเป็น quest คำถามนะผม อะไรประมาณนี้นี่ เดี๋ยวผมไม่รู้นะว่ามันถามอะไร ลองกดดู อ่า เป็นคำตอบที่ผิดนะฮะ อะไรประมาณนี้ ก็ quest อ่ะ จะมากจะน้อยก็อยู่ที่ medal นะผมว่าเรามี medal ให้เล่น quest ได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนตู้กาชานะแต่ว่าไม่เป็นไม่ได้เป็นการสุ่มนะ เป็นเหมือนรูเล็ต ซะมากกว่า วิธีเล่นนะผม ให้เอา ตัว medal นะผม เสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วก็มันจะบอกผลนะผมว่าถ้าเกิดออกสามอันข้างบนตามนี้เนี่ย อย่างนี้ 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 จะได้อะไรมั่งนะฮะ เรามาลองเล่นกันดีกว่า เอา จิบาเนียน medal set เห็นนะ ก็จะมาเริ่มหมุนละ โยไคโยไค อุ้ยโยไคแจ็คพอต นี่เราก็จะได้ตัวคะแนนมาห้าสิบคะแนนนะผม สีฟ้าเนี่ยให้ขอเล่นอีกรอบกับสีแดงคือออกเลยนะครับเราจะออกเลยให้ดูคร่าวๆแล้วกันซึ่งสองตู้นี้เนี่ย จะต่างกันที่คะแนนนะแต่ว่าวิธีเล่นก็เหมือนกันเลยเอาเหรียญเสียบเข้าไปนะฮะ เมนูถัดมายังไงเอ่ย มาดักครับ ทำไมเมนูนี้เข้าไม่ได้ ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าอยู่ดีๆมันเข้าไม่ได้นะ เมนูถัดมาก่อนเลย เมนูนี้ผมก็จะเป็นเมนูนาฬิกานะผมลูกเล่นก็เหมือนเดิมนะฮะเราสามารถเสียบเหรียญเข้าไปได้ระหว่างที่เราดูนาฬิกาไปนะฮะ นี่จะเป็นอย่างนี้ โอเคนี่เวลาจริงนะผมวันที่จริงนะสิบสี่กรกฎาคมเกือบเกือบบ่ายสองปีสองพันยี่สิบสี่ตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นการ mix เพลงนะผมเราเล่นกับเพลงได้ วิธีเล่นนะผมเราก็ทำการเอาโยไคเมดัลเนี่ยแหละเสียบเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน นี่ ไม่ใช่ มันอ่านบั๊กครับทุกคน น้องอ่านบั๊ก จิ้มไปก่อนหนึ่งทีนะผม แล้วเหมือนว่ามันจะทำการอัดไปแปดวิ นะถ้าผมจะไม่ผิดนะแต่เนี่ยกำลังนับถอยหลังอยู่ เสร็จปุ๊บใส่เมดัลเข้าไป เห็นนะ ชึบนี่ เราสามารถ mix เพลงอย่างนี้ได้ กด นี่ถ้าเกิดว่าไปฝั่งนี้จะเป็นเสียงทุ้มนะฝั่งนี้เสียงแหลม ฝึกก่อนเป็นดีเจนะครับผม มาครับเมนูถัดไป อันนี้จะเป็น Market นะครับผม เมนูสีแดงเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์เอาไว้ custom แชทเราเนาะว่าแบบเอ้ยอยากได้สติกเกอร์เพิ่ม อยากคุยกับโยไคให้แบบหลากหลายขึ้นก็ มาซื้อสติกเกอร์ที่นี่นะฮะ เมนูสีเหลืองจะ custom ตัวโหมดนาฬิกาเนาะเลือกวอลเปเปอร์แล้วก็เลือกตัวเคสของนาฬิกานะฮะ เมนูถัดมาอันนี้ก็จะเป็น custom เมนูเนี่ยที่เป็น combo ซึ่ง ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเก็บ combo ยังไง เมนูสุดท้ายผมก็จะเป็นเมนูเครื่องคิดเลขครับผม ซึ่งใช้ เก้าหมื่นเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า point นะฮะ ผมยังมีแค่ ห้าพันเจ็ด point นะครับผม อ่า ก็จะเป็นโซน market สำหรับ custom ตัวโยไคแพดของเรานั่นเอง อันนี้ผมขอพูดรวดเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเมนูหน้านี้ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ สามแถวบนเนี่ยจะเป็นเหมือนการสุ่ม คิว อาร์ code เนาะ ก็จะเป็น คิว อาร์ code โยไคธรรมดาครับผม คิว อาร์ กาชาปองครับผม แล้วก็กาชาปองของเพลง แล้วก็ กาชาปองยักษ์ ก็เนี่ยเหมือนกับรุ่นก่อนเลยที่ว่า สุ่มกาชาปองนะผม เดี๋ยวผมเอาสักอันนึงก็แล้วกันให้ให้ทุกคนดูคร่าวๆนะ ไม่รู้สุ่มได้หรือเปล่า โอเค ผมมี สิบสอง ไอ้นี่นะ สิบสอง เหรียญในการสุ่ม ผมจะลองสุ่มสักอันนึง นี่ก็จะได้ คิว อาร์ มานะผม นี่ ปึ๊บ อ่า ถามว่าสุ่มแล้ว คิว อาร์ อยู่ไหน เห็นนี่ไหม หน้า Whisper หลอนๆเนี่ย อยู่ในนี้ครับผม ก็จะแบ่งโซนตามนี้ครับผม คิว อาร์ เพลง แล้วก็ อสูร สามเมนูบนเมื่อกี้เลย นี่ก็จะบอกว่าเราสุ่ม คิว อาร์ นี้ไปตอนไหนอะไรยังไงนะฮะ สามเมนูเหมือนกันหมดเลยนะครับผม โอนไอโอนิผมยังไม่เคยสุ่มนะ โอเค เมนูนี้ก็เหมือนเดิมครับผม จะเป็น รางวัลเนาะว่าเราเก็บสะสมไปแล้วกี่รางวัล ก็จะเป็นถ้วยรางวัล ประมาณนี้ เมนูนี้เนี่ยต้องเล่นกับตัว เอส ดี card นะ ซึ่งผมไม่มีนะ อันนี้ขอข้าม ถ้าใครมีความรู้อะไรบอกกันด้วย ก็หลักๆนะครับผม ตัวโยไคแพดเนี่ย ลูกเล่นจะค่อนข้างคล้ายเดิมนะ แต่ว่าเมนูอ่ะ เยอะขึ้นแล้วก็สะสมเหรียญได้เยอะขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมมาสะสมเหรียญ สักนิดๆหน่อยๆให้ทุกคนดูคร่าวๆดีกว่า ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวนี้ผมสะสมไปยังนะ อันนี้สะสมไปแล้ว ลองดูอีกสัก สองสาม เหรียญดีกว่า นี่ อ่านตัวเมริกาเมโดได้นะผม อ่าน B Medal ก็ได้ เดี๋ยวผมหา B Medal ก่อน B Medal เป็นยังไง เป็นอย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้ สีดำๆ แล้วก็เป็นแง่งๆ เอ้ย เอา เอาที่คิดว่ายังไม่ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าผม เสียบเหรียญเมื่อกี้ไปยัง แต่เอาวันนี้ดีกว่า น่าจะชัวร์กว่า นี่ อ่าน B Medal ได้ เดี๋ยวผมหา ตามนี้ได้ดีกว่าเดี๋ยวผม มีเหรียญที่ผมแยกส่วนไว้นะ นี่นี่โชกุน Medal นี่ นี่อ่านโชกุน Medal ได้นะผม อเมริกา Medal เมื่อกี้ให้ดูแล้ว normal medal ครับนี่ นี่ normal medal อ่านได้ อันนี้ U medal นะครับผม นี่ U medal ก็อ่านได้ Zero medal หรือ Z medal นะครับ นี่อ่านได้ Classic medal อ่านได้ อันนี้เป็น Enma medal นะฮะ Enma medal ก็อ่านได้เห็นไหม แล้วก็อันนี้ผมจะลองดูเป็น Legend Shogun Medal นะครับผม นี่อ่านได้เป็นไงตัวนี้อ่านได้เยอะมากนะผม แล้วก็ที่เราเล่นให้ดูเมื่อกี้อีกหนึ่งเหรียญก็คือตัว Music Medal เนาะ ซึ่งตัวเนี้ย อย่างที่บอกคือลูกเล่นค่อนข้างคล้ายเดิมนะ แต่ว่าอ่านเหรียญได้เยอะมากเลย รวมๆนะครับผม หลักๆเลยลูกเล่นก็ ประมาณนี้นะผม ก็เป็นไงบ้างครับผมกับการรีวิวตัว DX Yokai Pad รุ่น S Version นั่นเองนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าเมนูไหนที่ผมข้ามเนี่ยผมขออภัยด้วยอย่างยิ่งนะผมเพราะว่าผมก็ลองงมแล้วแต่มันมันไม่รู้จริงๆนะครับว่ายังไง แต่ลูกเล่นหลักๆโดยรวมนะผมก็จะเหมือนกับตัวโยไคแพดรุ่นเดิมเลยก็คือตัวนี้ นะครับผมเหมือนเดิม มากเลยนะฮะแต่แค่ว่าอ่านเหรียญได้เยอะขึ้นนะครับผม ก็สุดท้ายนี้ผมไม่มีอะไรมากขอบคุณทุกท่านนะผมที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย